ธรรมเนียมเขาเราไม่ได้เลี้ยง
ไหลโค้งเป็นของแล้วค่ะ
มันเล่นดี
โอ้โหเสียท้าย แต่ว่ายังได้เชิง
เออ
เดี๋ยวว่าขออนุญาตครับเรือออกมาเลย
จริงๆเอาเลยเอาเลยเจ้าแม่เจ้าแม่ไม่มีเจ้าพ่อเอาเลยเริ่มปิดเริ่มปิดเริ่มขยี้เริ่มตีกันเรียกว่าไม่มองหน้ามองหลังไม่มองหลังมองหน้าว่าแล้วก็คุณจะนิ้วคุณจะ
ผมคุยเขาไพ่เขาเนี่ย ที่แสดงว่าโค้งไกลบาดีเรียน
หนีไปไหนจะหนีไปไหน โอ้โหแดงครับร่องน้ำลอยมาไม่ธรรมดาจากบ้านน้ำเพชรมาแล้วครับแน่นอนของเจ้าแม่คำไหลมาเจอกับแชมป์จากสวรรค์แห่งนี้เคยมาหลายปีหลายปีปีนี้ขอตามกลับมาแต่ไม่ธรรมดาจากบ้านไผ่
ธรรมเนียมเขาไพ่เรียนไปเลยเขาพัฒนาดอก
พันเรื่องแบบ
ขนาดเขาอยู่ฟังเนี่ย
ออกมาเข้าไปตีมาดูเขาเนี่ยมาดูเขาเนี่ยก็ได้คำไหลอาศัยทางทีจังหวะนี้เริ่มหมดแล้วไปแล้วขยับไปแต่ขาเขาได้หรือไม่ได้ไม่ได้ลงได้ไอ้มันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่ว่าคำไหลแถวแล้วแถวแล้วตามเป้าตามเป้าเอาแล้วทำเนียมหนีเลย
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปในเมื่อเจ้าแม่ธรรมเนียมบอกว่าปล่อยไปปล่อยไปประมาณ200 เมตรบอกว่าเสียท้ายเสียท้ายนิดๆแต่ดูไปดูมาว่าแล้วเจ้าแม่คำไหลจะไหลสมชื่อหรือไม่ว่าแล้วเริ่มคุณไปผายไล่บอลไล่บี้ไล่ขยี้ตีตื้นกอดคอกอดคอฉอล้อขึ้นมาเจ้าแม่คำไหลบอกว่าเริ่มดึงสโตกโยกไปผายหนีลูกเดียวหนีไม่ฟังอีลาใครลงเจ้าแม่คำไหลบอกว่าจะมีอะไรจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายๆว่าแล้วเจ้าแม่ธรรมเนียมชีหนีแล้วจ้า
เขาเลยเรียนอยู่หุ่นฟังเนี่ย เขาไพ่ตามแต่เขาก็ดีเลยนะ
เจ้าแม่ธรรมเนียมทำท่าจะลำบาดลำดาบนะครับไม่เหมือนบั้งไฟไม่ต้องลำดาบนะครับนี่คือการแข่งขันเรือยาวนะครับเริ่มหนีเริ่มเบียดเริ่มดีเริ่มจี้กันไปว่าเลยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเจ้าแม่คำไหลคำไหลก็จะไหลลิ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 จะลิลิเข้าหรือจะลิลิออกเอาละเว้ยเอาละคำไหล เอาละครับแปดแล้วแปดแล้วคำไหลว่ายังไงไม่ทันหรือไม่ทันไม่ทันหรือไม่ทันโอ้ยคำไหลไม่ขับให้ดูเลยไหลโค้งเป็นของแล้วค่ะ
ธรรมเนียมเขาเราไม่ได้เลี้ยง มันเล่นดี
โอ้โหเสียท้าย เสียท้ายแต่ว่ายังได้เชิงกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ธรรมเนียม89ร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ธรรมเนียม89เป็นผู้ชนะครับ
เออ เนี่ย
ได้สี่เที่ยว
ยังว่าท่านมีคนไปพอดี
เนี่ย
ดื่มน้ำ รับประทานอาหารแบบสบายอกสบายใจแล้วครับ ถ้าช้าหน่อยก็เวลาบีบรัดตัวครับ